น้าปายถามหาเนี่ย ตื่นนอนยังนะ กำลังกินอะไรบอกน้าปายที่
กินขนม
กินขนมวิตามินบอกน้าปายดิ
กินขนมยาเมน
โอ้กินขนมยามินใครซื้อมาให้ครับ แม่
ยายก็ได้
อ๋อยายต้อยเอามาขาย ไม่ใช่แม่เบียร์เลยส่งมาให้ แม่เบียร์ดิล่ะ <laughs> กินขนมยามินโอ้เจ๋งจังเลย ตื่นนอนเนี่ย นะ โอ้ยกินให้หมดก่อนอย่าไปเอาไปใส่กันมันละลายเด่นละลายดิ ละลายตัว
อีที
สีอะไรสีส้มโอ้ยขนมยามินแม่เบียร์
พ่อว่ากัด
อุ้ยพ่อกัดแล้วมันเปรี้ยว ส้มส้มเปรี้ยวเปรี้ยว กินเลย อ้ามเลย อ้าม อ้าวอ้าม เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวโลตัส ไปยามยายหมียายหมีไม่สบายเข้าโรงพยาบาล บอกน้าปายดิ น้าปายไม่สบายหายยังทำไม
แผล
ยายเอ็นแผล <laughs> ยายเอ็นแผล เดี๋ยวพาไปตลาดไปเที่ยวตลาดไปเที่ยวโลตัส ไปไหม ไปไหม นั่นแหละ กินกินเปรี้ยวเปรี้ยวคายอย่าคายคายออกมาทำไม อมดูดตัว ยามิน ขนม ขนมยามินเม็ด อร่อย เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวไหม
<laughs> อร่อยไหมตัว กินกินยำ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 ตัว เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวเคี้ยวยำยำ เคี้ยวเคี้ยวยำยำตัว
กลับมาแล้ว เงาใคร
เงาใครนะ จะไปไหมนี่ไปไหมไป หาหมอไหม หวานไปหาหมอไหม
ไม่หาหมอ
ไปดูยายหมีหาหมอปะ
ไม่หาหมอ
ไปปะกลัวทำไม ไปปะ
ไม่เอา
ใครจะไปนะ
ไม่เอา
หวานไปไหม
ไม่เอา
ไปหาหมอเนาะ
ไม่เอา
เอ้ยนานแมมเจ็บปากไหม อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ มึง นี่หรอบ่ ไหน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 ยายเอ็นอยู่ไหนยายเอ็นน่ะ ยายเอ็นเข้าไปหาหมอสิ
มันอยู่ไหน พ่อดึง ไป
ไปทางไหน
ไปทางนู้น
ทางไหน
ไป ลมพัดแรงจังเลย
ลมพัดแรงจัง
หาเอ็นกว่า
เฮ้ยแดดแดดแดด แดดร้อนมามามา แดดร้อนแดดร้อน พี่แม่ยายเอ็นอยู่นี่ยายเอ็นอยู่นี่มามามานี่นี่ พี่ มามา มาเร็ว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  แดดแดดแดดมามา มันแดดว่ะ
ไม่เอา หา พี่เอ็นหาพี่เอ็น
จะเอาอะไรนั่งอะไร นั่งได้ไหม นั่งได้ไหมตกนะ ค่อยๆนะ
พ่อนั่งหนี
เออนั่งหนีเลยเออเออเออคือ
พ่อนั่งเทีย
เออพ่อนั่งยีราฟ มามาพ่อนั่งยีราฟ ให้พ่อนั่งยีราฟ
นั่งดอกไม้
โอ้นั่งดอกไม้เอาขึ้น อึบ
มันคือนั่งทีเดียวดอกไม้
นี่ไงพ่อนั่งยีราฟเอา ให้พ่อนั่ง
นั่งหนี
เออเอาวานนั่งหมีเอาอึบ เอานั่ง นั่งนั่งนั่ง โอ้ได้นั่งหมีนั่นเห็นไหม เอานั่นนั่นนั่นเห็นไหมเห็นหมีไหม วานได้นั่งหมี
ลงลง
ลง
พ่อลงลง
ลงไปไหน